คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรู้สึกของเขาในวันที่คุณเลือกที่จะเฉยชาเอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะเนาะความรู้สึกของเขาในวันที่คุณเลือกที่จะเฉยชา โอ้ จึก มันจี๊ดน่ะ นี่เห็นปะอารมณ์แบบทาบอก ก็คงสะเทือนนะคะก็คงจี๊ดที่ใจแบบ อีกในหนึ่ง ก็คิดเหมือนกันว่า ก็สมควรแล้วแหละ ก็ไอเรามันก็ทำกับเขามาก่อนนี่นะก็สมควรแล้วแหละที่เราจะโดนนะคะเพราะว่าคนที่เคยจี๊ดมาก่อนคนที่เคยเจ็บที่ใจมาก่อนอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะโดยที่เขาแบบฝังรอยแผลไว้ในใจของคุณน่ะไว้อย่างเนิ่นนานนะคะ แล้วยังไงต่อ เหมือนโดนดูดพลังอะค่ะ เหมือนความมีชีวิตชีวา นะคะหรือน้ำหล่อเลี้ยงผิวไม่ใช่ น้ำหล่อเลี้ยงใจมันแห้งเหือดนะคะมันดูแบบ drain มันคือการ ดูเหมือนโดนดูดพลังเนาะคือคุณอาจจะเคยเป็นแบบว่า เหมือนเป็นคนปลูกต้นไม้เหมือนเป็นเกษตรกรรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเติมความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ต้นนี้ แต่ ต้นไม้ต้นนี้ก็แบบ ไม่เติบโตงอกงามที่จะมาแผ่กิ่งก้านสาขาให้คุณได้รู้สึกอุ่นใจสบายใจจนคุณแบบ มาละไปช่างเถอะปล่อยละนะคะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าโดนดูดพลังเหมือนพลังงานแห่งความสุขมันบางๆลงอะค่ะมันเดรนลง มันแห้งเหือด แล้วยังไงอีก ก็อาจจะแบบได้มานั่งคิด ทบทวนว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะถอยมานั่งนิ่งๆทำไมคุณผู้ซึ่งเคยแบบ อ่อนโยนจิตใจดี ยอมเขาทุกอย่าง จนเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะมาเฉยชาหรือชาเฉยกับเขาหรือเย็นชากับเขาทำไมคุณดูนิ่งผิดปกติมันทำให้เขาต้องมานั่งนิ่งคิดใคร่ครวญทบทวนว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรลงไปหรือเขาทำอะไรผิดไปปะ พึ่งเก็ต เหมือนอึดอัดนะคะ อยากที่จะปลดปล่อยเรื่องที่มันหนักๆค้างค้างในใจอะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องสะดุดจนต้องมีการเย็นชาเฉยชาชาเฉยอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะปลดปล่อย อยากที่จะแบบว่าได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายใจในความสัมพันธ์เนี่ยกลับคืนมาเนาะนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้แบบว่ามารวมตัวกัน เป็นคู่หรืออีกในหนึ่งก็คือการได้มาพบมาเจอนะคะ ได้เผชิญหน้านะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมมันจะต้องแบบมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะนะคะ คือหลังจากที่เขาได้ไปอยู่กับตัวเองและได้คิดใคร่ครวญนะคะเนาะ ก็คงรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันไม่ work มันต้องเป็นคู่ มันต้องมารวมตัวกัน <laughs> มันถึงจะ work ก็อาจจะคิดถึงเรื่องของการที่กลับมานะคะ มาเจอมาเคียงคู่กันหรือได้ พบหน้าแล้วสื่อสารกัน และอาจจะคิดว่า ตอนที่มีกันและกันมีความสุขมากแค่ไหนอะนะคะ ได้แบบว่ามีช่วงเวลาที่แบบว่าเราได้ดื่มด่ำนะคะ ความสุขที่เคยมีกันและกันนะคะ มันอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวด้วยนะ เมื่อนึกถึงนะคะ และเขาอาจจะมองหานะคะ โอกาสใหม่ๆ ไม่ใช่โอกาสใหม่กับคนใหม่นะ แต่แบบว่า แนวโน้มใหม่ๆของความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันจะไปทิศทางไหน หรือมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา หรือเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี้ยให้ไปสู่ทิศทางใหม่ กลับมาเป็นโลกแห่งความสุขที่เคยมีกันและกันนะคะ คุณนะคะอาจจะเคยอยากไปเดินไปทะเลด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย ตอนที่ได้ยิ้มได้หัวเราะด้วยกันมันมีความสุขอะ เย็นชาอย่างเงี้ยไม่โอเคเลย ไม่ชอบเลย คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้ enjoy เพลิดเพลินนะคะ ไปด้วยกัน บางทีนะเขาอาจจะมีการไปถามผู้รู้ <laughs> ถามผู้รู้นะคะ หาคำแนะนำว่าเขาควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าการที่คุณมีหรืออะไรอย่างเนี้ย มันแปลว่าอะไรหรอนะคะ บางทีก็อาจจะต้องหาตัวช่วยเข้ามาเนาะ อะไรยังไงต่อ อาจจะเอาเวลาไปทุ่มกับงานกันค่ะนะคะ คือ แต่ถึงจะทุ่มอยู่กับงานนะ มันก็จะมีความที่แบบว่าใจอะแวบ ไปนึกถึง ไปคิดถึงหรืออีกในหนึ่ง เหตุผลที่คุณอาจจะต้องมาเย็นชาชาเฉยเฉยชากับเขาเนี่ย อาจจะเพราะเขาอะไม่ได้ให้คุณเป็นความสำคัญอันดับ ต้นๆในชีวิตเขาอาจจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นจนมากเกินไป หรือเขาก็รู้ว่า หรือบางทีเราไม่สามารถจัด manage เรื่องความสัมพันธ์ได้เนาะนะคะนั่นอาจจะเป็นช่วงในการที่เตือนใจเตือนสติหรือเขาเรียกอะไรนะ หรือเริ่มคิดนะคะใคร่ครวญมากขึ้น แล้วเขาก็คงรู้แหละว่า ไอ้การที่คุณต้องเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่ได้พยายามทุ่มเท ให้คุณเต็มที่เพย์ไม่ได้เพย์ในเรื่องของตัวเงินค่ะ เพย์ในเรื่องของความรู้สึก การใส่ใจ การมีเวลาได้ไปเดินเล่นพักผ่อนนะคะ แล้วเขาก็คงรู้ว่า คุณก็คงรู้เราคุณไม่จำเป็นต้องเลือกเขาอะมันก็เหมือนแบบว่า คุณก็สามารถเลือกในสิ่งที่ดีสำหรับคุณได้อย่างเงี้ยนะคะ เสียดายอะเสียดายเสียงหัวเราะหรือรอยยิ้มที่เคยมีความสุขด้วยกัน ความเย็นชาแบบนี้ความเฉยชาเงี้ยไม่โอเคเลยนะคะ อยากได้แบบว่า ช่วงเวลาที่เคยได้เก็บความทรงจำดีๆนะคะร่วมกันคุณกับเขาอาจจะเคยมีการถ่ายรูปด้วยกันถ่ายวิดีโอด้วยกันมาก่อนเนาะนะคะก่อนที่จะมาอยู่ในจุดที่แบบว่าคุณเลือกที่จะ ดื่มชา <laughs> ดื่มชา นะคะใส่เขาSeeing the tears from you can break my heart. การที่เห็นน้ำตาของเธอมันทำให้ใจของฉันแทบสลาย ระหว่างทางความสัมพันธ์อาจจะเคยมีดราม่าค่ะนะคะคุณเองอาจจะเคยมีเสียน้ำตาให้เขาด้วย นะคะใจเขาก็สลายเหมือนกัน เหมือนตัวเองแบบ เป็นคนที่ไม่ดีไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้นะคะไม่มีปัญญาทำให้คุณมีความสุขได้ แต่คุณคงไม่รู้สินะว่าเขาเป็น FC คุณอยู่ Maybe you don't even know that I'm your real loyalty FC เธอคงไม่รู้หรอก ฉันน่ะเป็น FC นะ เฝ้า I miss your kiss คิดถึงการเผชิญหน้า หากการมาเจอหน้า บางคนอาจจะเคยมี รอยจูจุบกันมาแล้วนะคะ ก็คิดถึง I save your picture from your social media. อัพรูปสวยมันไปทางโซเชียลมีเดีย เพราะเขาบอกว่าเขาเซฟรูปคุณนะ เวลาที่เขาได้มาส่องโซเชียลมีเดียของคุณ I feel so lost without you. รู้สึกสูญเสียเสียศูนย์เมื่อไม่มีไม่มีว้าว <laughs> ลิ้นพันกันเอาใหม่ รู้สึกสูญเสียเสียศูนย์เมื่อไม่มีคุณนะคะ และ แต่ถึงอย่างไรก็ตามบางทีก็ยังงงๆยืนงงในดงกล้วยค่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้จริงว่าฉันควรจะทำยังไงดี เออทำอะไรก็ทำไปเถอะ <laughs> นะคะ คุณก็โฟกัสที่ตัวเองเนาะนะคะ